FNAF ครบรอบ สิบ ปีในครั้งนี้ บอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอน มันจะมีเกมอะไรบ้าง น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกัน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และในวันนี้มาอยู่กับเกม FNAF กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว อย่างที่ได้บอกไปข้างต้นเลยครับ ในวันที่ แปด สิงหาคมปีนี้ จะครบรอบ สิบ ปีของเกม FNAF พอดิบพอดีเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าแฟรนไชส์นี้เนี่ยจะอยู่คู่กับเรามาหนึ่งทศวรรษแล้ว ถึงแม้ตัวผมเองจะเป็นแฟนคลับหน้าใหม่ ที่รู้จักเพียง FNAF ภาคแรกตั้งแต่ สองพันสิบสี่ แล้วก็มารู้จักอีกทีหนึ่งก็คือตอน Security Breach ใกล้จะมาแล้ว ผมก็รู้สึกได้ว่า เฮ้ย เกมนี้มันมาไกลจริงๆเลยนะ และยิ่งบางคนที่ติดตามเกมนี้มาตั้งแต่แรกเนี่ย เรียกได้ว่าเติบโตมาพร้อมๆกับเกมนี้เลยก็ว่าได้ บุคคลเหล่านั้นก็น่าจะปลาบปลื้มน่าดูเนาะ ที่เห็นเกมนี้เนี่ยมาไกลได้ถึงขนาดนี้แล้ว และในปีนี้ครับครบรอบ สิบ ปีพอดีสกอตคอร์ตันมีหรือจะเฉลิมฉลองแบบธรรมดาทั่วไป เพราะว่าไม่นานมานี้ครับ ทางสกอตคอร์ตันเนี่ยก็ได้มาโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ว่า ในวันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ แปด สิงหาคม จะมีการจัดหนักจัดเต็มปล่อยของกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม และก็ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ FNAF มาให้เราเนี่ยได้อิ่มเอิบกันทั่วหน้า ซึ่งผมก็ทำการคาดเดาไปบางส่วนแล้วล่ะ ว่าเกมไหนมันจะมีแววปล่อยออกมาบ้าง แต่ในวันนี้ครับทางสกอตคอร์ตันก็มา confirm แล้วว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ แปด เนี่ยจะมีข้อมูลหรือว่าเกมอะไรได้ปล่อยออกมา และในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงกัน โดยเราจะมาเริ่มวันที่ หนึ่ง สิงหาคมกันก่อน กับเกม My Pop Ghost ครับ โดยสำหรับเกมนี้เนี่ยมันเป็นแฟนเกมที่อยู่ในโครงการ The Fazbear Fan World Initiative ก็คือเอาง่ายๆเป็นเกมที่ได้รับเงินจาก Scott Cawthon โดยตรง ซึ่งเกมนี้มีการปล่อย demo ให้เราได้เล่นกันแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ แต่ว่าสำหรับในปีนี้จะเป็นเกมเต็มให้เราได้เล่นกัน โดยจะเป็นเกมแนว simulator ครับ คล้ายๆกับทามากอจินั่นแหละ โดยเราต้องทำการดูแลหุ่น Animatronic ไม่ให้หิวน้ำหรือว่าหิวข้าวไปซะก่อน ซึ่งเราก็ต้องทำแบบนั้นวนๆไปจนถึง หกโมงเย็นครับ ไม่ใช่ หกโมงเช้านะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจดีครับ ถ้าใครตั้งตารอเกมนี้อยู่ วันที่ หนึ่ง สิงหาได้เล่นอย่างแน่นอน แต่ถ้าเป็นเวลาประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะประมาณ สอง สิงหา คือเราเนี่ยจะต้องเฉลิมฉลองช้ากว่าเขาไปนิดหน่อย เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของ time zone นะเนาะ อันนี้ผมบอกไปเลยละกันนะครับ โดยในเวลาประเทศไทยนั้น จะมีการเฉลิมฉลองงานพวกนี้ตั้งแต่วันที่ สอง สิงหาจนถึงวันที่ เก้า สิงหาแทนนะครับวันต่อมาครับวันที่ สอง สิงหา หรือว่าวันที่ สาม สิงหาในเวลาประเทศไทย เกมที่หลายๆคนอยากจะให้ผมเล่นมากๆ ก็จะมีการปล่อยให้เราเล่นกันแบบ demo ครับ กับเกม The Joy of Creation ซึ่งเขาเขียนว่าเป็นเวอร์ชันรีเมคครับ ดังนั้นนี่ไม่ใช่ภาคต่อหรือว่าภาคย้อนอะไรครับ แต่ว่าเป็นภาคแรกนี่แหละที่มีการรีเมคใหม่อีกหนึ่งรอบและบอกตามตรงเลยว่าตัวอย่างที่เขาเปิดให้เราได้ดูเนี่ย น่ากลัวมากๆเลยครับ และเขาบอกว่า demo ที่เรากำลังจะได้เล่นเนี่ย มันจะเป็นหนึ่งใน ห้า ด่านครับ ที่มีชื่อว่า The Office บอกได้เลยว่าสยองแล้วก็น่ากลัวมากๆ และถึงแม้ว่าตัวของผมเนี่ยจะดูตัวอย่างนี้แล้วก็ดู gameplay มาบ้างแล้ว ซึ่งก็รู้สึกว่าน่ากลัวมากๆ แต่ผมจะบอกเลยว่าเกมนี้จะเป็นแฟนเกมแรกที่ผมเล่นอย่างเป็นทางการครับ ดังนั้นก็รอติดตามกันได้เลยนะ ต่อมาครับวันที่ สาม สิงหา หรือว่าวันที่ สี่ สิงหาตามเวลาประเทศไทย ทาง Scott Cawthon จะมีการปล่อยนิยาย interactive ครับ ที่มีชื่อว่า วี ไอ พี ให้เราอ่านกันแบบฟรีๆเลย โดยนิยาย interactive นั้น ในตอนนี้จะมีทั้งหมดอยู่ สอง เรื่องด้วยกัน นั่นคือ A Week Before แล้วก็ Return to the Pit ครับ และอันนี้ผมพูดไว้ก่อนเผื่อใครไม่ทราบนะครับ นิยาย interactive นั้นมันจะเป็นนิยายเชิงเนื้อเรื่องที่ตัวเรานั้นต้องเป็นคนเลือกทางเดินด้วยตัวของเราเองครับ โดยเราจะสามารถเดินไปทางไหนก็ได้ ตามที่เราอยากจะเลือก หรือว่าเลือกที่จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็ได้ ผลลัพธ์ก็จะต่างกัน ซึ่งก็นำไปสู่ฉากจบอันมากมายครับ คือนิยายแบบนี้มีสมัยเด็กๆครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ผมไม่ค่อยจะเห็นละ หรือไม่ผมก็ไม่ค่อยอ่านเอง อันนี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยละกัน แต่ว่านี่แหละครับ น่าจะเป็นเนื้อเรื่องเริ่มต้น ให้เราเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้านิยายนี้มันน่าสนใจ ก็จะได้ไปซื้ออีกสองนิยายที่กำลังจะมาในอนาคตละกัน ก็ประมาณนี้สำหรับวันที่สามเนาะ ต่อมาครับวันที่ สี่ สิงหา หรือว่าวันที่ ห้า สิงหาตามเวลาประเทศไทย วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีครับ เพราะว่าทาง Steel Wool Studio จะมีการประกาศเกมบางอย่างออกมา โดย Steel Wool Studio นั้นเขาเป็นผู้สร้างเกมในช่วงปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็น Help Wanted ภาคแรก Help Wanted ภาค สอง FNAF Security Breach แล้วก็ ดี แอล ซี Rune ครับ เขาเป็นคนทำทั้งหมดเลย ดังนั้นการที่เขาจะประกาศเกมอะไรบางอย่างเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับ แต่ถ้าหากเราอ้างอิงจากข้อมูลในปัจจุบันนี้ ในตอนนี้เนี่ยเป็นไปได้อยู่ สอง ทิศทางด้วยกัน นั่นคือ ดี แอล ซี ของเกม Help Wanted ภาค สอง หรือว่าเป็นเกมใหม่ไปเลยที่จะเป็นการโฟกัสเกี่ยวกับเรื่อง Fall Fest ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เอาง่ายๆ มันคือเกม FNAF ศูนย์นั่นแหละ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นไปได้มากที่สุดนะ สำหรับผมผมคิดว่าน่าจะเป็น ดี แอล ซี ของ Help Wanted ภาค สอง ครับ หรือไม่ถ้าโชคดีมากกว่านั้น เขาอาจจะประกาศ สอง อย่างเลยก็ได้นะ ก็คือมีการประกาศ ดี แอล ซี ให้เราได้เล่นในวันนั้นเลย แล้วก็มีการประกาศเกมใหม่ที่จะมาในอนาคตพร้อมๆกันไปด้วย ถ้าอันเนี้ยผมอึ้งมากๆ แล้วก็จะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยแหละครับ วันที่ ห้า สิงหา หรือว่าวันที่ หกสิงหาตามเวลาประเทศไทยจะมีการสัมภาษณ์ระหว่างตัวสกอตคอร์ตันกับดอ
You know, make it a really robust for games, you know.
โก้เป็น
Uh, so I think that
รอบที่สอง ครับเอาจริงๆแล้ว
a big part of it.
เนี่ยสกอตคอร์ตันเคยให้สัมภาษณ์กับด
You know, everything
อโก้ไปแล้วหนึ่งรอบ
designed for everything right away.
แต่ว่าตอนนั้นมันนานมากๆครับสมัยเกม Ultimate Custom Night เพิ่งออกใหม่ๆเลยก็
You know, jump in, you're experience, you know,
ว่าได้
and it doesn't matter sometimes
ดังนั้นการสัมภาษณ์ใหม่ใน ครั้งนี้เนี่ย
five minutes, ten minutes, thirty minutes, an hour, you know, you're in the door
ก็ถือว่าเป็นหมุดหมาย อันดีครับที่จะทำให้เราได้เห็น ว่า
right away.
แผนในอนาคตของลุงสกอตคอร์ตันจะไปในทิศทางไหน
And yeah,
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกม หนัง หรือว่านิยายครับ ผมคิดว่าทาง Scott Cawthon ก็น่าจะบอกทั้งหมดเลย อันนี้ต้องรอฟังกันดีๆเลยแหละครับ แล้วก็วันที่ หก สิงหา หรือว่า เจ็ด สิงหาตามเวลาประเทศไทยครับ สกอตคอตันมีการประกาศว่าเขาจะทำการ collab กับเกมใดเกมหนึ่งอย่างแน่นอน ประเด็นก็คือมีคนไปค้นหามาครับ ว่า Fortnite เนี่ยจะมีการอัปเดตเกมในช่วงวันนั้นแบบพอดิบพอดีเป๊ะๆเลย เป็นไปได้ไหมครับว่าเราจะเห็น FNAF เข้าไปอยู่ในโลกของ Fortnite แล้วในวันนั้น เราจะได้เห็น Freddy Fazbear ถือปืนแล้วก็เต้น Fortnite Dance อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจดีเหมือนกัน ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้เล่น Fortnite ขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าเขาทำการ collab กันจริงๆเนี่ย เดี๋ยววันนั้นผมจะเล่นให้ทุกคนได้ดูแล้วกัน แล้วก็วันที่ เจ็ด สิงหาครับ หรือว่า แปด สิงหาตามเวลาประเทศไทย จะมีเกมใหม่จาก Clickteam ทำการปล่อย demo ให้เราได้เล่นกัน กับเกมที่มีชื่อว่า Five Laps at Freddy ครับ ชื่อก็บอกชัดเจนเลยว่า ห้า รอบที่ Freddy มันก็คือเกมขับรถในรูปแบบของ Freddy Fazbear นั่นเอง อันนี้ผมรู้สึกแปลกๆนะ คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเอาแฟรนไชส์ FNAF เนี่ยไปลงอยู่ในเกมขับรถแบบนั้น ก็เลยมีความคิดขึ้นมาหน่อยๆว่ามันอาจจะเป็นเกมขับรถเชิงสยองขวัญหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะฮะ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าตัวเกมได้ปล่อย demo ออกมา เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูแล้วกัน แล้วก็วันที่ แปด สิงหาครับ หรือว่าวันที่ เก้า สิงหาตามเวลาประเทศไทย Five Nights at Freddy Into the Pit จะปล่อยให้เราได้เล่นกัน และไม่ได้เป็น demo ครับ ก็คือเป็นเกมเต็มออกมาให้เราได้เล่นกันเลย ถือว่าเป็นวันจบของงานครบรอบได้ดีมากๆครับ และบอกตามตรงเลยว่ามันน่าจะสนุกมากๆอย่างแน่นอน และทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับเทศกาลครบรอบ สิบ ปีของ Five Nights at Freddy เอาตรงๆไม่มีปีไหนเนี่ยจัดหนักจัดเต็มเท่ากับปีนี้อีกละ และบอกเลยว่าอาทิตย์นั้นมันน่าจะเป็นอาทิตย์ที่สนุกมากๆอย่างแน่นอนครับ รอติดตามกันได้เลยนะใน channel นี้ แล้วเรามาร่วมเฉลิมฉลองครบ สิบ ปีกับเกม FNAF ไปด้วยกันนะครับ แต่จนกว่าจะถึงวันนั้น ผมขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้กันก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ